คือพี่ชายริริโกะมีเรื่องอยากจะคุยด้วยก่อนจะขึ้นไปอวกาศนะคะ
อะไรเหรอริริโกะ
การฝึกซ้อมให้พี่ชายเก่งขึ้นเพื่อทำให้คุณพูดมาตกหลุมรักให้ได้น่ะ นั่นคือหน้าที่ของริริโกะสินะคะ
อ๋อ เรื่องนั้นมีอะไรงั้นเหรอ
แต่ว่าริริโกะ มารู้สึกตัวอีกทีก็รู้สึกแบบนี้กับพี่ชาย
เอ๊ะ
พี่ชาย ไม่อยากให้มองริริโกะแค่น้องสาวแต่มองเป็นผู้หญิงคนหนึ่งได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะพี่ชาย ถึงความรักจะมีระยะห่างของโลกกับดาวพฤหัสแต่พี่ชายของริริโกะคงจะไม่เป็นไรสินะ ชอบที่สุดเลยพี่ชาย
เอาละไฟ สำเร็จชนะแล้วชนะแล้ว
พูด สาวน้อยปริศนาที่มาจากอีกโลกของจักรวาลคู่ขนาน จะใช้กำลังต่อต้านพลังที่เหนือกว่า หรือใช้ความรักเข้าพูดคุยด้วยแทน ตอนนี้ทางเลือกของมนุษยชาติได้ถูกทดสอบ
ตอนที่2เผชิญหน้าเข้าพบอย่างใกล้ชิด
คุณพ่อคะ คุณแม่คะ
โอ้ฮะโอริกามิ
ชิน
คุณเรเนะ เออ อืม อืม เอาเฮ้ย เอ๊ะ
มัวทำอะไรอยู่พลเอกเพอร์เจอร์รีบเข้าสู่ขั้นตอนที่2ของการฝึกซ้อมสิปฏิบัติจริงด้วยนะ
ฮะ ที่ว่าปฏิบัติจริงคือนี่เหรอ
อิซึกะคุงมีธุระอะไรงั้นเหรอจ๊ะ
เปล่าครับคือว่า
เอามัวทำอะไรอยู่ชิโด จะตัวสั่นแบบนั้นไปถึงเมื่อไหร่นะรีบจีบอาจารย์ได้แล้วนะ
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ
บอกแล้วไงว่าฝึกซ้อมเพื่อให้สามารถพูดตอบโต้กับพูดได้ไม่ใช่เหรอถ้าจีบคนยังไม่ได้เรื่องจะทำให้พูดมาตกหลุมรักได้ยังไงกันเหรอ
ถึงจะไม่อยากยอมรับก็เถอะนะ
ก่อนอื่นลองพูดชมข้อดีของอีกฝ่ายซะถ้าเกิดอะไรขึ้นทางนี้จะชี้แนะให้เองนะ
อะอะไรเหรอจ๊ะ
อาจารย์ชุดน่ารักจังเลยนะครับ
เอ๊ะงั้นเหรอจ๊ะ เขินยังไงไม่รู้สิ
ครับ ดูดีมากๆเลยครับ แล้วก็ทรงผมด้วยนะครับแว่นก็ด้วย รองเท้าด้วยถุงน่องด้วยบันทึกเช็คชื่อด้วยแล้วก็
อิซึกะคุง
เยอะเกินไปแล้วย่ะงี่เง่าสมองกลวงเลย
เออเออ
ครูไปได้แล้วหรือยังจ๊ะ
เออคือ
ใช่ไม่ได้นะ
คือ
ถ้างั้นต่อจากนี้ให้พูดตามที่ฉันบอกก็แล้วกัน
เฮ้ย ที่จริงแล้วผม การได้มาโรงเรียน2 ปีที่ผ่านมาสนุกมากเลยล่ะครับ
งั้นหรอกเหรอจ๊ะนั่นเป็นเรื่องที่ดีมากเลย
นั่นก็เพราะได้อาจารย์มาประจำชั้นไงล่ะครับ ตัวผมนั้นน่ะ ตั้งแต่แรกคิดกับอาจารย์แบบ
พูดอะไรกันล่ะจ๊ะไม่ได้หรอกถึงจะรู้สึกดีใจก็เถอะนะ
ผมจริงจังนะครับ จริงจังกับอาจารย์ขนาดอยากจะแต่งงานเลยครับ
อะพูดจริงเหรอจ๊ะ
เอ๊ะ เงอะ
กว่าจะถึงอายุที่อิซึกะคุงแต่งงานได้ฉันก็อายุ30แล้วนะเรื่องนั้นเธอรับได้สินะจะให้ไปกล่าวสวัสดีพ่อแม่เธอเลยไหมรับบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงได้ไหมถ้าจบม.ปลายจะย้ายมาอยู่บ้านฉันเลยหรือเปล่า
ใช้ไพ่ตายกับสาวโสดสนิทอายุ 29 ปี ได้ผลเกินไปหน่อยนะ
อยากให้ซ้อมต่อแต่ดูจะยุ่งยากเปล่าๆจิโดเป้าหมายสำเร็จลุล่วงแล้วล่ะขอโทษแล้วก็เพ่นมาซะ
ขอโทษนะครับอาจารย์ผมไม่ได้เตรียมใจมาถึงขนาดนั้นนะ
มีลูกสองคนลูกชายกับลูกสาวแบ่งหน้าที่กันเลี้ยงดูกับงานบ้านถึงฉันจะต้องลาออกจากงานก็ไม่อยากเสียความเป็นตัวเองถึงตอนแรกอยากจะเช่าบ้านอยู่แต่ถ้าได้อยู่บ้านเกิดกับพ่อแม่ก็ดีเหมือนกันนะเอาล่ะมาเก็บเงินแต่งงานกันเลย
ไปละ
แหมเป็นอาจารย์ที่จริงจังชะมัดเลยอ่ะ
เล่นบ้าอะไรเนี่ยคิดอะไรอยู่กันแน่ฮะ เออ โทษทีเป็นอะไรเออฮะ
สบายมาก
พอดีเลย ชิโดฝึกซ้อมกับเธอด้วยแล้วกันนะ
ฮะ
อยากเดทกับคนอายุเท่ากันไม่ใช่เหรอ อีกอย่างถึงจะไม่ใช่พูดแต่เป็น AST เลยนะ ไม่ใช่คนประเภทช่างพูดซะด้วยสิ
นี่เธอถึงงั้นก็เถอะ
เอาเถอะนะรีบๆชมเธอได้แล้ว
เออ โทบิอิจิเออชุดน่ารักจังเลยนะ
ชุดนักเรียน
จะไปชมชุดนักเรียนให้เปลืองน้ำลายทำไมเนี่ยเจ้าเหมือนแรงช้างงี่เง่า
เผลอไปแล้วอะ
ชิน จะช่วยนะ
โทบิอิจิ ที่จริงแล้วฉันรู้จักเธอมาก่อนหน้านี้นะ
ฉันก็ด้วย
งั้นเหรอ แล้วได้มาอยู่ห้องเดียวตอนปีสองฉันดีใจมากเลยชั่วโมงเรียนฉันคอยมองเธออยู่ตลอด
ฉันก็ด้วย
ฉันน่ะไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะช่วงหลังเลิกเรียนก็ไปดมกลิ่นเสื้อพละของโทบิอิจิด้วยนะ
ฉันก็ด้วย
งั้นเหรอใจตรงกันจังเลยเนาะ
ตรงกัน
ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ช่วยคบกับฉันได้ไหมล่ะฮะ เดี๋ยวถึงจะดูราบรื่นแต่ไม่จู่โจมเร็วไปหน่อยเหรอ
ก็ได้นะ
เอ๊ะ
จะคบกันก็ได้นะ
เออ เออหมายถึงคบหากันเป็นเพื่อนเที่ยวด้วยกันนะสินะ
หมายความงั้นเหรอ
เอ๊ะ
นึกว่าเป็นคบแบบชายหญิงซะอีกอะ
เอ๊ะ
ไม่ใช่เหรอ
เออก็ใช่อยู่หรอกนะ
เหรอ
แย่แล้วเผลอตอบใช่ไปซะแล้วสิถ้ารู้ว่าเข้าใจผิดได้มองหน้ากันไม่ติดแน่ๆเลย อะ อะไรเนี่ย
ชุดนักเรียน ถ้าชอบแล้วก็
ฮะ
ตอนนี้ที่เขตมีการคาดการณ์ว่าจะเกิดอากาศสั่นไหวค่ะ นี่ไม่ใช่การซ้อมแต่อย่างใด กรุณารีบอพยพไปยังที่หลบบริเวณใกล้เคียงด้วยค่ะ
มีธุระด่วนต้องไปแล้วเจอกัน
เฮ้ย
ประกาศอีกครั้งตอนนี้ที่เขตมี
โทบิจิ
ชิโดอากาศสั่นไหวน่ะย้ายไปอยู่ที่ฟรังชนัทก่อนซะ
การคาดการณ์ว่าจะเกิดอากาศสั่นไหวค่ะ
เป็นพูดอย่างนั้นสินะ
ใช่ ปรินเซส สถานที่ที่ปรากฏตัวคือที่นี่ โรงเรียนไรเซน
ไปไปไปเตรียมพร้อมให้ดี ทุกหน่วยประจำการด้วย ตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อย
แม่นั่นมาแล้วนะ
รับทราบ
อากาศสั่นไหว เริ่มแล้วค่ะ ชิโด นายเนี่ยโชคดีจังเลยนะ CR Unit น่ะไม่สามารถใช้ต่อสู้ภายในอาคารได้อยู่แล้ว ต้องขอบคุณ Princess ที่เข้าไปอยู่ในอาคารเรียนทำให้ AST เองก็เข้าไปไม่ได้ง่ายๆ
ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะ
เป็นสิ่งที่ชิโดทำได้นะ
เออ
ตลอด1 สัปดาห์ถึงนายจะพูดบ่นนู่นนี่แต่ก็ไม่เคยหนีการฝึกซ้อมเลย อยากจะช่วยไม่ใช่เหรอ พูดน่ะ
เออ ใช่แล้ว ไม่อยากให้ทำหน้าแบบนั้นน่ะ ไม่อยากให้ทำอีกแล้ว โคโทริ ถ้าเป็นฉันคงทำได้สินะ
ใช่ มั่นใจตัวเองไว้ซะ แตกต่างกับการทำลาย เป็นวิธีรับมือกับพูดอีกวิธีหนึ่ง นั่นก็คือ
พูดคุยกัน ไปเดทกัน ทำให้ตกหลุมรัก
วางใจได้ชิโด ลูกเรือของฟรังชินัสที่พวกเรา ราทาโทสภาคภูมิใจจะคอยสนับสนุนอย่างเต็มกำลังเอง แต่งงานมา5 ครั้งหย่าร้างก็5 ครั้ง หรือที่ชื่อมาสเตอร์ความรักแต่งจนเบื่อเขาว่าก็เอ๊ะ
Love
ผู้ภูมิใจในการสร้างความนิยมสาวกลางคืนประธานบริษัทมิกิโมโตะ
ผมรักคุณ
ทำให้คู่แข่งความรักทั้งหมดเจอเคราะห์ร้ายสาวเวลาตี 2นักต่อตะปู ชิอิสกิ ชายที่มีภรรยากว่า100 คน ผู้อยู่เหนือมิตินาคาสกาวะ
Revolution
รักอย่างลึกซึ้งหญิงสาวผู้ไม่สามารถเข้าใกล้คนที่รักได้เพราะกฎหมายรักอย่างสุดซึ้งมินาวะ
จู่ๆก็อยากกลับซะแล้วสิ
ไม่ต้องห่วง ทุกคนเชื่อใจได้แน่
ยังมีห่วงกันที่คนอื่นที่ยังไม่เห็นอีกนะไม่ต้องห่วง ถ้าเป็นชิโดถึงจะตายไปครั้งหนึ่งก็กลับมาเริ่มเกมใหม่ได้นะ
ไม่ได้ช่วยให้สบายใจเลยนะเนี่ย
เชื่อใจน้องสาวได้เลยฝากหลอดด้วยล่ะ
เดี๋ยวก่อนสิฉันไม่ใช่ศัตรูนะ ยังไงก็ใจเย็นๆก่อนนะ
หยุดซะ
เออ
นายเป็นใครกันแน่
ฉันน่ะ
รอก่อนชิโด
สภาพจิตใจของพูดมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
IA วิเคราะห์ตอบสนองครับ
ตารางตัวเลือกมาแล้วครับ
ฉันชื่ออิสกาชิโดมาเพื่อช่วยเธอนะ ฉันแค่คนที่เดินผ่านมาเท่านั้นเองอย่าฆ่าฉันเลย ตอนจะถามชื่อคนอื่นน่ะบอกชื่อของตัวเองก่อนสิ
ออกมาแล้วสินะแต่ละคนเลือกแบบนี้นี่เอง ความเห็นเหมือนกับฉันเลยนี่นา
ข้อหนึ่งดูเหมือนจะถูกต้อง แต่ว่าในสถานการณ์นี้ดูน่าสงสัยมากกว่า แล้วก็ไม่น่าไว้วางใจ
ข้อ2ตัดไปได้เลยสินะ ถึงจะสามารถหนีรอดจากที่นั่นได้ก็เถอะ แต่นั่นก็จบกัน
นั่นสิ ข้อ3ดูมีเหตุผลที่สุด และยังสามารถเป็นผู้นำหัวข้อสนทนาได้ด้วย ชิโดได้ยินแล้วสินะ ตอบตามที่ฉันบอกไปซะ
ขอถามอีกครั้ง นายเป็นใครกันแน่
ตอนจะถามชื่อคนอื่นนะ
ตอนจะถามชื่อคนอื่นน่ะ บอกชื่อของตัวเองก่อนสิ ว่าแล้วเชียว
อ้าวแปลกจังฮะ
เฮ้ยไม่ต้องมาแปลกเลยนะจะฆ่ากันได้ไง
จะถามเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าไม่คิดจะตอบแล้วก็จะตัดสินว่าเป็นศัตรู
ฉันชื่ออิซึกะชิโดเป็นนักเรียนของที่นี่ไม่ใช่ศัตรูหรอกนะ
อ๋อ นี่นาย เคยเจอกันมาก่อนสินะ
อ๋อ วันที่10เดือนนี้ในเมือง
อ๋อนึกออกแล้วล่ะ ไอ้คนที่พูดอะไรแปลกๆนี่เอง
เอ้ย โอ้โห
บอกว่าไม่ได้จะมาฆ่าฉันอย่างนั้นสินะ แต่ฉันรู้ทันหรอกนะ มีเป้าหมายอะไรกัน
ทำไมเธอถึงทำหน้าแบบนั้นน่ะ เป้าหมายอะไรนั่นไม่มีหรอกมนุษย์น่ะไม่ได้มีแต่คนที่จะฆ่าเธอหรอกนะ
โกหก มนุษย์ที่ฉันเจอมาทุกคนเนี่ยมีแต่บอกว่าฉันจะต้องตายทั้งนั้นแหละ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ
ถ้าอย่างนั้นขอถามหน่อย ถ้าไม่ได้มาเพื่อฆ่าฉันแล้วก็ แล้วนายปรากฏตัวมาเพื่ออะไรกันล่ะ
ดูจากปฏิกิริยาเมื่อกี้แล้ว คราวนี้มีแต่ต้องตอบข้อหนึ่งนะชิโด
เพื่อมาพบเธอไง
พบฉันเหรอ เพื่ออะไรกัน
เฮ้ย จะเอายังไงดีละทีเนี้ย
ตอนนี้ตอบตรงๆไปเลยครับ
ถ้าไม่ตอบให้ชัดเจน เด็กคนนี้คุณจะไม่เข้าใจหรอกนะครับ
ก็นั่นสินะ ตอบ1กับ3ไปเดี๋ยวก็โดนถามกลับมาอีกอยู่ดี
คือเพื่อได้มีความรักกับเธอ
อย่ามาพูดล้อเล่น
ทำหน้าแบบนั้นอีกแล้ว ฉันน่ะมาที่นี่เพื่อจะคุยกับเธอยังไงเล่า เนื้อหาจะเป็นยังไงก็ได้ถ้าไม่ชอบใจแล้วก็จะทำเป็นเมินไม่สนใจก็ได้ แต่ว่า ขอแค่อย่างเดียวเท่านั้น ฉันน่ะ
ชิโดใจเย็นๆก่อนสิ
จะไม่ปฏิเสธเธอ
ชื่อชิโดสินะ นายจะไม่ปฏิเสธฉันจริงๆงั้นเหรอ
จริงสิ
จริงยิ่งกว่าจริงงั้นเหรอ
จริงยิ่งกว่าจริง
จริงยิ่งกว่าจริงยิ่งกว่าจริงอย่างนั้นเหรอ
จริงยิ่งกว่าจริงยิ่งกว่าจริง
ใครจะไปเชื่อคำพูดนั่นกันเล่า เจ้าบ้า เจ้าบ้า
บอกแล้วไงฉันน่ะ
แต่ว่า ก็นั่นไงล่ะ ถึงแม้ว่าไม่รู้จะยังไงก็เถอะแต่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้พูดคุยกับมนุษย์ จะใช้ประโยชน์ตอนนี้หาข้อมูลทางโลกนี้เลยแล้วกัน สำคัญมาก ข้อมูลที่สำคัญไงล่ะ
ขอบใจนะ คือเธอชื่อ
ชื่อเหรอ ของแบบนั้นไม่มีหรอก แต่ว่าถ้าจะคุยแลกเปลี่ยนกับอีกฝ่ายแล้วก็คงจำเป็นสินะ ชิโดนายอยากเรียกฉันว่าอะไรเหรอ
คราวนี้เจอของหนักเข้าซะแล้วสิ ทุกคนรีบคิดชื่อมาเร็วเข้า
แบบนี้รูปแบบมันน้อยเกินไปนะ คงต้องพึ่งพาทั้งโลกเท่านั้นแล้วล่ะ
คงงั้นละมั้ง
อ๋อแฟนสาวเหรอ <laughs> ให้ฉันตั้งชื่อให้คิดดีแล้วเหรอ
นั่นโทโนมาจิไม่ใช่เหรอ
อย่าบอกนะว่าเลิฟเมลกับอิซึกะคุงอยู่อะ
รับไม่ได้จริงๆ
เขาว่าก็เอ๊ะมิสโกะเป็นชื่อภรรยาที่หย่าไปแล้วไม่ใช่เหรอ มิกิโมโตะไอ้นี่มันอ่านว่าอะไร
คุราราเบโรครับ
ไม่เอา เอาชื่อที่มันดูโบราณกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไงอะตัวอย่างเช่น โทเมะก็ได้
โทเมะ ชื่อของเธอคือโทเมะนะ
เอ๊ะแปลกจังเลย
ก็ไม่รู้ว่าทำไมหรอกนะแต่ฟังดูงี่เง่าชะมัดเลย
โทษทีรอแป๊บหนึ่งนะ ขอโทษคุณโทเมะทั้งประเทศด้วยครับจริงอยู่ว่าเป็นชื่อที่ไม่เหมาะกับเด็กผู้หญิงคนนี้เลยอะไรล่ะไม่มีชื่อดีๆเลยหรือไง โทกะ
ฮะ
ได้ไหมนะ
ก็ได้อยู่หรอกดีกว่าโทเมะเลยนะ นี่อ่านว่าโทกะอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ
ชิโด
อะไรเหรอ
โทกะ นายว่าชื่อของฉัน ฟังดูดีไหม ชิโด
โทกะ แต่ว่าชื่อโทกะมาจากวันที่10 เมษายนที่เจอกันครั้งแรกมันดูง่ายไปไหมนะ
หมอบลงซะชิโร่
หัวหน้าจะดีจริงๆเหรอคะได้รับคำสั่งอนุญาตขับไล่มาแล้วที่เหลือในบุรณะจะทำสักอย่างเองนั่นแหละ
โทกะ
ชิโดรีบหนีไปซะ ถ้านายขืนอยู่กับฉันจะโดนยิงฐานเป็นพวกเดียวกันนะ มัวทำอะไรอยู่เล่า รีบๆหนีไปสิ
ฉันไม่สนหรอก ตอนนี้เน่ะเป็นเวลาคุยของฉันกับเธอนะอยากรู้เรื่องของโลกใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นอย่าไปสนของแบบนั้นเลย
ชิโด
นี่โทกะ สุดท้ายแล้ว เธอมีตัวตนได้ยังไงกันน่ะ
ไม่รู้หรอก นานแค่ไหนก็ไม่รู้ จู่ๆฉันก็กำเนิดขึ้นมา ไม่ใช่แค่นั้น ความทรงจำก็บิดเบี้ยวไปหมด ตัวเองมีตัวตนยังไงก็ไม่รู้เลยสักนิด
เป็นแบบนั้นเองเหรอ
ก็เป็นแบบนั้นแหละ จู่ๆก็เกิดมาบนโลกนี้ พอรู้สึกตัวอีกทีก็มีกลุ่มเมกาเมกาอยู่บนท้องฟ้า
กลุ่มเมกาเมกาเหรอ
ก็พวกน่ารำคาญตรงนั้นไงล่ะ
อ๋อ
ได้โอกาสแล้วชิโด ค่าอารมณ์มากกว่า70แล้วล่ะ ถ้าจะก้าวต่อไปมีแต่ตอนนี้ล่ะ
แล้วจะให้ทำยังไงเล่า
ถ้าอย่างงั้นก็ลองชวนไปเดทด้วยสิ
หา
มีอะไรเหรอชิโด
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอก
บ่นพึมพำอะไรตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว หาทางฆ่าอยู่สินะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าใจผิดแล้ว
ถ้าอย่างนั้นพูดอะไรอยู่ล่ะ
เออคือว่านะ
อ้าวทำใจซะเถอะนะ เดท เดท
เด็ด
เดทเดท
เด็ด
เดท
เด็ด
เดท
โถ่เอ้ยเข้าใจแล้ว คือว่าโทกะ คือว่า ครั้งหน้าช่วยมา เดทกับฉันได้ไหม
โอริกามิพูดออกมาแล้วหรือยัง
ตอนนี้ยังเลย
ทั้งที่ยิงไปขนาดนี้เนี่ยนะ นั่นอะไรอ่ะถูกผู้จับตัวไว้เหรอ หยุดการโจมตี เดี๋ยวก่อนโอริกามิ เดทมันคืออะไรเหรอ
เรื่องนั้นก็นะ
ชิโด ASP นะ
งุ่มงาม
โทบิอิจิ
โล่งอกไปที
แกอีกแล้วเหรอ
มาใช้เป็นโล่แบบนี้ยกโทษให้ไม่ได้
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก
ทำอะไรอยู่นะโอริกามิยังไม่มีคำสั่งให้เข้าจู่โจมนะ ซันเดนฟรอน
ชิโดถอนตัวออกมาซะ เดี๋ยวจะให้แฟรงค์ชินัทไปรับนะ
ถ้าถอนตัวเนี่ยนะ อะ
ให้ตายสิทำอะไรไม่คิดเลยนะ นี่นะที่ฝ่ายนั้นยอมหลบหนีไปก่อนเนี่ย หัดคิดซะบ้างนะเธอเนี่ย ถ้ายังต่อสู้แบบนี้แล้วก็สักวันจะต้องตายนะ
พอมาลองคิดดูก็น่าอยู่หรอกนะ เกิดเหตุการณ์นี้แท้ๆแต่เหมือนไม่ใช่ความจริง เรื่องที่เกิดเมื่อวานนั้นน่ะ ไม่ใช่ความฝันสินะ
ชิโด
ใช่แล้ว เมื่อวานฉันได้คุยกับโทกะไม่ผิดแน่ แล้วก็
นี่ชิโด อย่ามาเมินกันนะ
โทกะ
รู้สึกตัวสักทีนะ เจ้าบ้า เจ้าบ้า
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ สัญญาณเตือนอากาศสั่นไหวก็ไม่มี
ทำไมเนี่ยเหรอ นายเป็นคนชวนเองไม่ใช่เหรอ เดทอะไรนั่นน่ะ มาสิชิโดรีบมาเดทซะสิ เดท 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 เดท
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนะ ไปทั้งชุดนั้นไม่ได้หรอกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเถอะ
ชิโดอย่าบอกว่าจะให้ถอดออกเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ยกตัวอย่างเช่น
ถ้าเป็นชุดนี้ก็ได้สินะ แต่ว่าทำไมมีของแบบนี้
ไม่ต้องสงสัยหรอกยังไงก็ไปเปลี่ยนชุดก่อน
เข้าใจแล้ว
เฮ้ย
แบบนี้ได้หรือยังล่ะ
อ๋อ
ถ้างั้นไปกันเถอะ เดทน่ะ
世界が終わる前にキルオアキス。また恋のこの字も知らないのに、ああどうしてチュートリアルもなく実践、気持ちだけフライングして最前線、クールな君弾かれパニ好感度の波に振り回されて遊ばれてるおもちゃもちゃそれ以下。 It's long way 果てしなすぎる君への道のりを全速力で走り続けるよ。また会えますか、信じてくれますか、恋に似て非なるもので Take the world。世界が終わる前にキルオアキス。君が笑ってくれたら嬉しいのです。
เฮ้ยรอก่อนสิโทกะ
ช้าชะมัดเลยชิโด เดท เดท
เข้าใจแล้วไม่ต้องมาเสียงดังก็ได้นี่